ปินชาสู้ๆ
สู้นะเขารู้นะ เดี๋ยวก็ดีดขา
หน้ามุมนะ จ้า ไหวไหมนะ เออ
สำเร็จแล้ว
โอ้โห หนึ่งนาที ในการคว่ำ คนเก่ง ปินชาลูก คอยังไม่แข็งดีเลย เปิดการ์ตูนจิ อุ้ย อุ้ย ใครคว่ำมาลูก อืม เก่งลูกเก่ง ปินชาเก่งจังเลย ฮะ <laughs> โดดนิ้วต่อ โอ้
แม่ไปแล้วค่ะ
ตกแล้ว
ค่ะสามโมงเช้าค่ะ
โอ้ เก่งจังเลยลูก อ่ะ อ้อ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปินชา สี่เดือนแล้วนะคะ ปินชาทักทายทุกๆคนหน่อยค่ะ วาย อุ๊ย <laughs> วันนี้ก็ปินชาเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลนะคะ ก็ไปฉีดวัคซีนเหมือนเดิมนะคะ ก็คือสองเข็ม แล้วก็มีเออหยอด หยอดยาด้วยนะคะ หนึ่ง หนึ่งหลอดนะ อันนี้ก็คือหลังจากฉีดยาแล้วก็หยอดยามาแล้วนะคะ ประมาณ สี่ชั่วโมงเนาะ ก็ไม่มีไข้นะ ปกติดีทุกอย่าง แล้วก็ร่าเริงเหมือนเดิมนะคะ ทรงผมทรงใหม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือผมร่วงมากๆเลยนะคะ คือร่วงแบบร่วงตกใจอะนะ แล้วทีนี้ปินชาเขาก็ชอบดึงด้วยนะคะ แล้วเราก็แบบ คือจะเสียเวลาสระผมไม่ได้ เราต้องดูดูแลลูกนะคะ ไหนจะงาน ไหนจะต้องล้างขวดนม ไหนจะซักผ้าลูกอีก คือแบบว่าตัดสั้นไปเลยนะคะ ง่ายต่อการทำความสะอาดต่อการดูแลด้วยนะ ดูสิ ดูหน้าคนโดนฉีดวัคซีนสิ <laughs> ตอนนี้ปินชาคว่ำได้แล้วนะคะ คือตัวเขาเนี่ยที่จริงเขาคว่ำได้ตั้งแต่ เอ่อ ตอนสาม สามเดือนครึ่งนะคะ เขาคว่ำได้ เขาเริ่มจากคว่ำไปทางซ้ายก่อนนะคะ พอ พอคว่ำแล้วเนี่ย จ้าลูก พอ <laughs> แล้วก็ตอนที่เขาครบสี่เดือนนะคะ เขาก็สามารถคว่ำได้ทั้งขวาทั้งซ้ายเลยนะคะ อืม มองคุณแม่พูดเหรอลูก เอ๊ะ อยากคุยด้วยละสิ <laughs> นะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาไม่ชอบให้นอนแล้วนะคะ เขาชอบที่จะนั่งนะคะ ตอนนี้ก็นั่ง นั่งอยู่บนขาเจดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก็คือนั่งแบบ นั่ง นั่งแบบนี้นะคะ จะชอบ จะชอบให้นั่ง แล้วก็ถ้าเขาอารมณ์ดีเนี่ย เขาก็จะถีบเด้งตัวเองยืนขึ้นนะคะ จะถีบเด้งตัวเองเนี่ยยืนขึ้น แล้วก็ตอนนี้เจว่าสายตาเขาอะน่าจะแบบมองเห็นอะไรได้ชัดมากขึ้น แล้วก็เริ่มจำ จำหน้าพ่อหน้าแม่จำหน้าญาติได้ ได้ ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะแบบมีความดีใจเป็นพิเศษเวลาที่เห็นคนที่แบบเขารู้จักเขาอยากเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ แล้วก็ปินชาเนี่ยคือเขาก็แบบ เดี๋ยวนี้เขาก็จะ คุยเก่งนะคะ จะคุยเก่งแล้วก็ จะชอบให้ให้ให้เวลาเขานอนอยู่เนี่ย เขาจะชอบให้เราอ่ะดึงดึงดึงขึ้นดึงขึ้นมานั่งนะคะ พอพอนั่งได้ปุ๊บนะคะ ก็จะยิ้มเลย นะคะ ปินชาดูอะไรลูก ดูทีวีเหรอ เนี่ย ถ้าเปิดทีวีจะแล้วก็ตาจะติดอยู่ทีวีนู่นนะคะ แต่ก็ต้องปิดทีวีนะบางครั้ง ปินชา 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 จ้า น้ำหนักของเจดนะทุกคน คือตอนแรกอะเจดคิดว่า น้ำหนักอะจ้า น้ำ <laughs> น้ำหนักอะจะต้องลงแน่เลยนะคะ เพราะว่าให้นมลูก แต่ว่าเจดอะกินข้าวเยอะนะคะ แล้วก็กินแบบ นู่นนี่นั่นเป็นบ้าเป็นบอเลยนะคะ ก็คือ เดือน เดือนที่หนึ่งที่ให้นมลูกใช่ไหม น้ำหนักลงสองโล เดือนที่สองที่ให้นมลูก น้ำหนักลงไปสองกิโลนะคะ เดือนที่สามที่ให้นมลูกนะคะ น้ำหนักคงที่อยู่ที่ห้าสิบแปดกิโลนะ ก็คือยังค้างอยู่ที่ตัวเนี่ย อยู่ อยู่สามโลนะคะ ยังไม่ลง พอไปชั่งเดือนนี้เดือนที่สี่นะ น้ำหนักดันขึ้นมาหนึ่งโลอะ สรุปแบบก็คือแบบ น้ำหนักคงไม่ลงไปกว่านี้แล้วนะคะ ที่คือยังค้างอยู่ประมาณ สามสี่ โลนะ ตอนนี้นะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะจะตั้งใจจะให้นมลูกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยลดความอ้วนทีหลังนะ ให้ ให้ปินชากินนมแม่ให้นานที่สุดก่อนนะคะ แล้วก็เจ็ด ตอนนี้เนี่ยเจ็ด ไปทำงานแล้วนะคะ ก็คือตอนเช้าจะจะให้ลูกเข้าเต้านะคะ แล้วก็ตอนเย็นจะรีบกลับมาให้ลูกเข้าเต้านะคะ แล้วก็เอาลูกนอนนะคะ อู้ เยอะ <laughs> นะคะ ก็เป็นแบบนี้เพื่อที่จะรักษาระดับน้ำนมนะคะ เดือนที่สามที่เจ็ดปั๊มนมเนี่ย เจ็ด เอ่อ เจ็ดพยายามลดรอบปั๊มลงนะคะ จากเดิมที่เจ็ด ปั๊มทุกๆสามชั่วโมงจนมีนมสต็อก หนึ่ง หนึ่งตู้ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตู้แช่นะคะ ตู้ขนาดห้าคิว พอเต็มแล้วเนี่ยเจก็ลดรอบปั๊มลงนะคะ เหลือหกชั่วโมง ทุกๆหกชั่วโมงเจก็จะปั๊มนะคะ มันก็จะทำให้เจนะพักผ่อนได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เนี่ยช่วงที่เราทำงานเนี่ยเจก็ยังรักษารอบปั๊มอยู่นะคะ ก็อยู่ที่หกชั่วโมงเหมือนกันนะคะ ก็จะปั๊มตอนพักเที่ยงนะคะ ตอน ตอนพักเที่ยงแค่นั้นจะได้ไม่ ไม่รบกวนเวลาทำงานมากด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ยัง ยังมีน้ำนมให้น้องอยู่ แต่ว่าน้ำนมอ่ะเหมือนมันหดลงนะ นะคะ เหมือนมันหดลง แต่ก่อนเนี่ยคือนมเราจะมีเยอะมาก จนสามารถที่จะพอให้น้องกินด้วย แล้วก็สต็อกด้วย แต่ว่าตอนนี้ไม่มีนมเหลือสต็อกแล้วนะคะ มีนมให้น้องพอกินเนี่ยวันต่อวัน ซึ่งนมสต็อกเจ็ดตอนนี้ในในตู้แช่ไม่ได้ลดลงเท่าไหร่นะ เพราะเจ็ด เจ็ดอยากให้เขากินนม ใหม่อะ แบบวันต่อวันนะคะ เช่นเจ็ดปั๊มวันนี้ วันพรุ่งนี้เจ็ดจะให้ลูกกินเลยนะคะ ส่วนนมที่สต็อกอยู่ในตู้แช่ สต็อกก็คือสต็อกไปเลยนะคะ โอ้โห หาวใหญ่เลย โอ้ เริ่มงอแงแล้วค่ะ อ่า ไปอาบน้ำกันนะลูก อ่ะ ไปอาบน้ำปะ อาบน้ำกัน อาบน้ำ